กลับมาลุยกันต่อกับพิกัดกีฬาในช่วงที่สองนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับไปดูถึงเรื่องของหลายๆคำถามที่มีการตั้งคำถามกันนะครับว่ารายได้ของนักเตะนั้นหลายคนทราบมาแล้วว่ามีรายได้ที่รวยแล้วก็มากมายแค่ไหนนะครับแต่ว่ายังคงมีคำถามถามว่าแล้วกรรมการล่ะหรือว่าผู้ตัดสินจะมีรายได้กันเป็นอย่างไรกันบ้างโครงสร้างของรายได้ของกรรมการนั้นเป็นอย่างไรติดตามกันได้จากคุณเอ็มธนรัตน์ขู่สมบัติครับ
ท่านผู้ชมครับในวงการฟุตบอลนะครับนอกจากบรรดานักฟุตบอลที่ถูกจับจ้องให้ความสนใจแล้วนะครับบรรดาผู้ตัดสินในเกมฟุตบอลเองก็ถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะให้ฟุตบอลนั้นมีความสนุกเข้มข้นเร้าใจฮะซึ่งท่านผู้ชมอาจจะได้รับฟังข่าวสารมาอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวค่าจ้างของบรรดานักฟุตบอลที่มีมหาศาลโดยเฉพาะพวกบรรดาซูเปอร์สตาร์นะครับค่าจ้างของผู้ตัดสินเองก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับในแต่ละประเทศแต่ละลีกก็แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลีกฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกหลายคนก็ชื่นชอบในลีกนี้นะครับก็มีค่าจ้างที่น่าสนใจนะครับโดยแบ่งค่าจ้างออกเป็นสองส่วนด้วยกันครับส่วนแรกนะครับเป็นค่าจ้างรายปีนะครับเป็นค่าจ้างที่ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นเซ็นให้ฟรีๆกับคนที่เป็นผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับอยู่ที่จำนวนประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ปอนด์ถึง สี่หมื่นสองพัน ปอนด์ตกเป็นเงินไทยนี่คูณห้าสิบบาทไปนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทถึงสองล้านกว่าบาททีเดียวนะครับส่วนที่สองคือค่าจ้างต่อเกมนะครับจะอยู่ที่เกมละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกเจ็ดสิบปอนด์ด้วยกันนะครับซึ่งเขามีการรวบรวมข้อมูลต่างๆแล้วก็นำมาเฉลี่ยแล้วนะครับโดยพบว่ารายได้เฉลี่ยต่อปีของบรรดาผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อปีนะครับหรือประมาณสามล้านกว่าบาทสามล้านห้าแสนกว่าบาทถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับนี่คือเฉพาะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ถ้าเรามาดูแต่ละลีกยุโรปที่น่าสนใจลีกใหญ่ๆสี่ลีกนะครับเขาก็มีค่าจ้างที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละลีกเริ่มกันที่สเปนลีกสเปนก่อนนะครับคือลาลิก้าของสเปนถือว่าสูงสุดในลีกยุโรปเลยนะครับนอกจากจะมีนักฟุตบอลที่มีค่าจ้างมากที่สุดในยุโรปแล้วนะครับยังมีค่าจ้างผู้ตัดสินที่มากที่สุดด้วยผู้ตัดสินนะครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ปอนด์ต่อเกมต่อแมตช์นะครับขณะที่ผู้ช่วยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับส่วนอิตาลีกัลโช่เซเรียอานะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเก้า ปอนด์นะครับส่วนผู้ช่วยนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์นะครับอันดับสามคือเยอรมนีบุนเดสลีกานะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ปอนด์และผู้ช่วยนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปอนด์นะครับอังกฤษนะครับลีกยอดนิยมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์อย่างที่เรียนไปนะครับขณะที่ ผู้ช่วยนะครับครับอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์อังกฤษอาจจะน้อยแต่อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเขามีค่าเซ็นฟรีค่าจ้างรายปีที่อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ปอนด์ถึง สี่หมื่นสองพัน ปอนด์อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับทำให้ค่าจ้างต่อแมตช์ต่อเกมของผู้ตัดสินนั้นไม่มากเท่าไหร่นะครับนี่เป็นแค่ค่าจ้างแต่ละแมตช์นะครับยังไม่รวมถึงบรรดาผู้ตัดสินที่มีชื่อดังๆยกตัวอย่างเช่นฮาวเวิร์ดเว็บนะครับผู้ตัดสินอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเขาจะมีค่าจ้างจากลีกอย่างเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลยุโรปนะครับหรือว่าค่าจ้างจากเกมทีมชาติด้วยนะครับคาดการณ์นะครับว่าทางฮาวเวิร์ดเว็บนั้นมีค่าจ้างต่อปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์หรือประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทต่อปีทีเดียวนะครับนี่คือในส่วนของผู้ตัดสินต่างประเทศนะครับถ้าเรามาดูผู้ตัดสินในประเทศไทยกันบ้างนะครับเป็นลีกสูงสุดของไทยนี่คือข้อมูลในช่วงของซีซั่นที่แล้วนะครับซึ่งยังเป็นไทยพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็น พี แอล ที ก็น่าจะมีค่าจ้างที่ไม่แตกต่างจากนี้นะครับผู้ตัดสินในไทยค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อแมตช์นะครับผู้ช่วยนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อแมตช์นะครับนี่คือสถิติค่าจ้างต่างๆนะครับของทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแต่ว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของวงการผู้ตัดสินไทยนะครับมีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมอดีตจเรตำรวจเป็นประธานผู้ตัดสินไทยของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วนะครับตรงนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเขาจะมีการให้บรรดาผู้ตัดสินนั้นขึ้นทะเบียนเป็นข้าราชการรัฐนะครับในหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งมีคาดการณ์กันนะครับว่าอาจจะเป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.ตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะแตกต่างจากต่างประเทศเพราะว่าที่ต่างประเทศผู้ตัดสินนั้นจะเป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นพาร์ทไทม์อาชีพเสริมขึ้นมาอย่างเช่นฮาร์วาร์ดเว็บนั้นอาชีพเขาคือตำรวจแล้วก็อาชีพเสริมนี่คือผู้ตัดสินนะครับแต่ของเราจะเป็นข้าราชการจะเป็นพนักงานรัฐตรงนี้ต้องดูความพอใจความสมัครใจของผู้ตัดสินในประเทศไทยด้วยนะครับว่าจะพอใจในเงื่อนไขนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่ต้องติดตามมาคือเรื่องของความพอใจในการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับที่แฟนบอลนั้นมีการคาดหวังไว้สูงเหลือเกินว่าจะตัดสินได้อย่างยุติธรรมเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนี่คือเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปนะครับ
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้ตัดสินของไทยนั้นมาเป็นอาชีพประจำมากขึ้นให้เป็นพนักงานของรัฐนั้นจะทำให้อาชีพนี้มีความมั่นคงมากขึ้นและจะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดหรือเปล่ากับการแก้ไขปัญหาของมาตรฐานผู้ตัดสินในวงการฟุตบอลไทยนะครับ